ทุกคนเลิศมากเลย ที่นี่เนี่ยเขาจะดังเรื่องของทุกอย่างนะ พูดถึงแล้วเนี่ยต้มเครื่องในต้มเลือดหมูอย่างเงี้ยฮะเขาจะใส่ใบจูจิงฉ่ายนะฮะทุกคนเนี่ยฮะจูจิงฉ่ายซึ่งจะเป็นเขาบอกว่าเป็นสมุนไพรจีนไงฮะนี่ฮะสมุนไพรจีนแล้วก็ มีคุณค่าทางโภชนาการทุกคนนะฮะแล้วก็มีใส่พริกน้ำส้มตรงนี้เลย ร้านนี้จะแบบเลิศมากมีกาแฟโบราณของตัวเองด้วยนะจ๊ะมีแบรนด์ของตัวเองแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าข้าวมันไก่ด้วยดูข้าวน่ากินมากทุกคนจ๋า แต่ที่สำคัญคือโจ๊กเนี่ยนะฮะโจ๊กเนี่ยเขาจะ เห็นไหมฮะ เขาจะแยก ไอ้เนี้ยผักต่างหากนะฮะใครจะใส่อะไรก็หยิบเอาได้เลยฮะเอาช้อนตักก็ได้หรือใช้มือหยิบเอาเลยนะฮะทุกคนบางคนอาจจะไม่ชอบขิงก็ไม่ต้องใส่ขิงเข้าไปนะฮะนี่ฮะโจ๊กใส่ไข่ทุกคน น่าทานมากทุกคนจ๋า นะฮะ เลิศมากทุกคน เรากินนะตรงนี้แยกลำปางเวียงทองรู้ไหม จำง่ายๆจากโรงแรมลำปางเวียงทองก็ไม่ไกลจากการมณีเพรสฮะทุกคนแต่คนเดินไปหน่อยประมาณ550 เมตรฮะจากโรงแรมการระวีเพรสทุกคน เส้นนั้นจะไป ร้านชานมร้านโกโก้ เทสโกโก้นะฮะ700 เมตรตรงสี่แยกตรงสี่แยกเนี่ยฮะ หน้าหอนาฬิกา5แยกอ่ะไม่ใช่สี่แยกนะฮะ5แยกทุกคนตรงนั้นจะไปตลาดอัศวินก็ได้จะไปอร่อยบาทเดียวก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ถ้าเกิดใครจะแนวแบบว่าอาหารที่เป็นแนวโจ๊กอาหารเช้าเนาะ นะอาหารเช้าต้องมาที่นี่ค่ะไข่กระทะก็มีค่ะทุกคน ไข่กระทะโจ๊กทุกคนจ๋า แล้วก็เราก็ใส่พริกน้ำส้ม พริกไทยใส่ได้เลยค่ะทุกคน พริกไทยนะฮะ แล้วก็พริกน้ำส้มใครชอบพริกน้ำส้มแบบไหนมีทั้งแบบเป็น ชิ้นๆกับแนวตำละเอียดแบบคลัชแบบนี้ก็ได้นะทุกคนอู้ตายแล้วน้ำพริกน้ำส้มน่าทานมาก ไข่โจ๊กก็ต้องใส่พริกน้ำส้มเสมอฮะ นะฮะทุกคน นี่ค่ะ เห็นไหมลำปางมีแต่ของอร่อยนะ ของอร่อยอร่อยเยอะเลยนะฮะ ร้านนี้ดังมากเลยฮะขายทั้งวันทั้งคืนนะฮะเอ๊ะปิดกี่โมงนะ ปิด เห็นไหม ที่นี่จะมีรูปของหลวงพ่อเกษมด้วยเกษมหลวงพ่อเกษมเขมิโกเนี่ยจะเป็นเกจิอาจารย์ที่ดังมากนะฮะอยู่ที่ทางไปสุสานไตรมิตรเมื่อวานเราเกือบไปมาแล้วฮะเพราะเราไปวัดพระแก้วดอนเต้าสุชาดารามมาไปกินข้าวซอยตรงบ้านข้าวซอยอร่อยมากแล้วก็แวะมาที่นี่ ก็เลยได้มาโอกาสมาทานร้านโจ๊กเฮงเฮงนะฮะ ร้านโจ๊ก75ค่ะทุกคน นะทุกคน อร่อยมากทุกคน อร่อยอ่ะ ทุกคนดูสิ นะฮะ อร่อยมากทุกคนจ๋า อร่อยมากเลย ดูหมูบะช่อเขาสิ อร่อยมาก ที่นี่จะเหมือนมีขนมจีบซาลาเปาด้วยนะฮะทุกคน ขนมจีบซาลาเปาติ่มซำอะไร <coughs> นะเป็นอาหารเช้า สุดยอด จริงๆเราเดินไปเซ็นทรัลได้เลยนะเนี่ย แต่ตอนนี้เซ็นทรัลข้างล่างก็ทำเป็นเหมือนมีท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตมา คล้ายๆกับแบ่งนะฮะแบ่งให้เช่า เดี๋ยวกินชานมก่อน ชานมทุกคน มาลำปาง บางคนจะไปงานแม่เมาะไงช่วงปลายปีเขาจะมีงานแม่เมาะดอกเสี้ยวบานอะไรของเขาอะนะฮะ ลำปางจะมีเทศกาลกิจกรรมเยอะนะฮะ แต่ที่ชอบที่สุดอยากจะไปอยู่ตลอดก็คือน้ำตกแจ้ซ้อนกับ บ่อน้ำร้อนที่เราอยากไปมาก มาทุกครั้งก็พูดถึงทุกครั้งแต่ไม่เคยได้ไปเพราะว่าไปครั้งเดียวตอนเมื่อ 20 ปีที่แล้วประมาณเนี้ยฮะ ชอบมากเป็นน้ำตกที่มีบ่อน้ำร้อนอยู่บริเวณน้ำตกด้วยอะคิดดูแล้วกันมีที่ไหนในโลกอะฮะ ที่มีทั้งบ่อน้ำร้อนแล้วก็น้ำตก อร่อยมากทุกคนเข้มข้นมาก นะฮะฉะนั้นมาลำปางหนนี้เดี๋ยวต้องเว้นช่วงไปก่อน นะฮะ งวดหน้าต้องจัดแจ้ซ้อนแล้วก็ นะฮะหาสิ่งดีๆมาฝากกันอย่างคราวนี้ก็มาเจอร้านดีๆ นะฮะศาลเจ้าแม่สุชาดานี่เราก็เหนือความคาดหมายเนาะว่า ข้ามฝั่งแม่น้ำวังไปนิดเดียว นะฮะก็จะเจอวัดสุชาดาราพระแก้วดอนเต้าซึ่งพระแก้วมรกตเนี่ยประดิษฐานที่นี่ถึง32 ปี อันนี้ถือว่าโชคดีมากที่ได้มาเจออะไรดีๆร้านดีๆมาเจอร้านโจ๊ก75มาเจอณบ้านแม่รีสอร์ทซึ่งเป็นรีสอร์ทที่เดินไป นะฮะเดินไปร้านชิลริมแม่น้ำวังฮะร้านอาหารน่ารักมากมีเพลงให้ฟังด้วยอ่ะป้อนทุกคนแล้วก็ไปเจอ เฮือนข้าวซอย ไปเจอร้านคินคาเฟ่ในเมืองที่เยื้องๆกับ โรงพยาบาลลำปางคินคาเฟ่เป็นรีสอร์ทเป็นคาเฟ่ที่ดีมาก บรรยากาศดีมากอาหารอร่อยมาก อร่อยมากทุกคน อร่อย เดี๋ยวมากิน อ่ะทีนี้มาดูต้มเลือดหมูค่ะทุกคน จูจิงฉ่ายต้องกินนะฮะเพราะว่ามีวิตามินเอเยอะ นะมีเส้นใยเหล็กแคลเซียมเยอะนะฮะจูจิงฉ่ายเนี่ยที่นี่จะดังมาก สะใจ ไม่ต้องปรุงยังได้แต่เราชอบเปรี้ยวไงเราก็จะใส่เปรี้ยวเข้าไปหน่อยหนึ่งทุกคน นะ ใส่เปรี้ยวเข้าไป นะฮะ ใส่เปรี้ยวเข้าไปฮะทุกคน อร่อยมาก กรี๊ดเลยทุกคน อันนี้อร่อยมาก ทำของอร่อยขายให้ลูกค้า ปลื้มไงภูมิใจนะทุกคน นุ่ม อร่อยมาก โคตรอร่อยเลยทุกคน เราต้องถ่ายไว้สัก 2-3 คลิปดีไหมจะได้ลงเรื่อยๆไงฮะเวลาคิดถึงร้านนี้ทุกคนจะได้นึกถึง อร่อยจริงทุกคน ปกติเราจะไม่ถนัดต้มเลือดหมูนะ เจอเจ้านี้ไปแล้วแบบสุดยอดเลยอะละลายเลยทุกคน อร่อยมาก จูจิงจ่าเนี่ย อร่อยมาก เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ก่อนนะฮะทุกคนเดี๋ยวเมมเต็มอีกนะฮะ เดี๋ยวยาวไปโฆษณาไม่เข้าอ้าว <chuckles>